เลยครับ นี่นะฮะ และแน่นอนนะครับ คุณปีโป้-ณัชพัณณ์ปรมะเจริญโรจน์ครับผมขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ มาเลย สวัสดีทั้งสองท่าน สวัสดีแม่แอลด้วยนะครับ สวัสดีปีโป้นะฮะ โอ้โห เรียกว่าออร่าปังมาแต่ไกลเลยนะครับแม่แอลวันนี้
คุณค่ะ
สวยมากๆเลยนะฮะ
เอาไปผ่ากัน
ครับผม <laughs> อ่ะก็ต้องบอกว่าสำหรับเรื่องนี้นะฮะ โอ้โห ก็น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวถามน้องปีโป้ก่อนเลยดีกว่าว่า น้องปีโป้ เรื่องนี้รับบทเป็นอะไรครับ character ของเรา
ครับผมโป้รับบทเป็นมาร์ชนะครับผมก็เป็น graphic designer ที่ถังแตกต้องการหาที่พักอย่างเงี้ยครับแล้วก็เห็นในเน็ตว่าที่เนี่ยราคาถูกนะ
อืม อ่า
ก็เลยอยากเข้ามาพักครับผมแต่พอพักไปเรื่อยๆเนี่ยครับก็ได้เจออะไรแปลกๆไปเรื่อย
อ่ามี ครับ มันแปลกขึ้นเรื่อยๆด้วยเหรอ
ๆ แปลกขึ้นเรื่อยๆครับ
โอ้โห อยากจะรู้นะครับว่าความแปลกนี้มันจะไปสุดที่ตรงไหนนะฮะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวรอไปดูในโรงดีกว่า
อ่า แล้วก็ได้ข่าวว่าเรื่องนี้เป็นการเล่นภาพยนตร์เรื่องแรกของปีโป้ด้วย
ใช่ครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้จะเป็นละครเป็นซีรีส์ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ทีนี้มาเล่นภาพยนตร์ครั้งแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มันยาก มันง่ายยังไงบ้างฮะ
เอ่อความยากง่ายก็แตกต่างกันอยู่แล้วครับตั้งแต่ location การแสดงหรือการตีความของบทครับผมแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็กดดันด้วยครับกลัวว่าพอเราไม่เคยถ่ายหนังมาก่อน
อืม
กลัวจะทำให้แบบทางทีมงานเนี่ยต้องมานั่งรอเวลาเข้าซีนหรือเข้าเซต
เออ อ่าแล้วเรามีการรับมือกับความกดดันยังไงบ้าง
ก็ทำให้ดีที่สุดอย่างเดียวเลยครับ
นี
ทำการบ้านเย่อะๆทำให้ดีที่สุดจบ
อ่าอันนี้สำคัญเลยนะฮะ และที่สำคัญเนี่ยได้เรียกว่าร่วมประชันฝีมือ
ครับ
กับแม่แอลเลย
เนี่ยแหละครับ
กดดันไหมฮะ
ที่บอกว่ากดดันแล้วก็กลัวทำคนอื่นเสียเวลาเนี่ยครับเพราะว่าแมวเนี่ยมากประสบการณ์นะฮะเราแบบตัวเล็กๆอะไรอย่างงี้
อืม
ใช่แต่ก็
แล้วเป็นไงบ้างทำงานกับแม่แอล
พอเข้าเซตด้วยกันแล้วเข้าซีนด้วยกันก็ทำงานอย่างง่ายครับ เพราะว่าเราทำการบ้านมาเต็มที่มากๆ
อืม อ่าครับผมแม่แม่แอลนะครับ น้องปีโป้พูดมาขนาดนี้ พอเราได้มาเล่นเรื่องนี้เรื่องผู้เช่านะครับ มาอยู่ท่ามกลางนักแสดงหน้าใหม่เยอะแยะมากมาย เป็นยังไงบ้างครับแม่แอลรู้สึกแบบสดชื่น กระชุ่มกระชวยเลยไหมฮะอยู่กับเด็กๆตลอดเวลา
อยู่กับเด็กทั้งวัน อยู่กับเด็กทุกวันก็ยังมีความรู้สึกว่ามันคนละเจน แต่ถามว่ายากไหมพอได้คุยแล้วได้อะไรแล้วมีความรู้สึกว่าเด็กพวกนี้ไม่ยากเลย
อืม
ที่จะคุยด้วยหรือว่าเล่นด้วยหรือว่าเข้าบทด้วยกันต้องบอกว่าเขามีข้างในเยอะ
อ่ามีของอยู่
และทุกคนด้วยค่ะมีของ
ฮะคนละเจนก็จริงแต่ผมเห็นในห้องแต่งตัวนะครับ มีการคุยหยอกล้อกันใหญ่เลยนะฮะ เมื่อกี้นี้คุยถึงเรื่องเลยนะครับเสี่ยงจีใช่ไหมฮะผมแอบได้ยิน คุยเรื่องเสี่ยงจีกันด้วย ดูสิครับสนิทกันขนาดไหน
ไม่ค่ะ ก็เมื่อกี้เนี้ยมีคนเรียกลูกชายในเรื่อง
อ่า
อเฟย
ครับ
แม่ก็บอกว่าเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้
อ่าเซี่ยงไฮ้เลย
อีกคนบอกว่า ไม่ใช่แม่ เจ้าพ่อซินจี
โอ้โห ตอนนี้หิวเลยนะครับแม่แอล
ควรจะหิวค่ะ
อ่ะแล้วในเรื่องนี้แม่แอลรับบทเป็นอะไรครับ
แหมดูหน้าแล้วก็น่าจะรู้นะคะ
อืม
เราเห็นห้องเช่าแล้วหน้าแม่มันก็ไม่ต่างจากห้องเช่าอ่ะ
โอ้โหแม่แอลไม่ขนาดนั้นครับผม
ต้องต้องบอกเลยว่าเปรียบเสมือนเป็นเอ่อคนดูแลห้องเช่า ตอนแรกแม่ก็คิดว่าตัวเองเป็นเจ้าของตึก
อ่า
แต่เป็นผู้ดูแลค่ะ
เป็นผู้ดูแลตึกนะฮะ
ใช่
มีบทบาทสำคัญขนาดไหนในเรื่องนี้ครับแม่แอล
อยากจะบอกจริง ๆ เลย แต่ว่าอยากให้ดูดีกว่าค่ะ เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเป็นผู้กำกับพี่โยหรือเจ้าของบอกไปเกือบหมดแล้วว่า
อืม
ที่สำคัญคือห้อง
อ่า
แล้วก็มีเอ่อหลายคนที่มาเฉลย
ครับ
เพราะฉะนั้นบอกเลยว่า อยากให้ดูไปพร้อมๆกันว่ามันน่ากลัวหรือมันน่าตื่นเต้น หรือว่าทุกคนเล่นแล้วเป็นยังไง อยากฝากให้ทุกคนดู และจะบอกได้ว่าแม่ไม่เคยเล่นแบบนี้มาก่อน
โอ้โห นี่ครั้งแรกเลยเหรอฮะ
ครั้งแรกค่ะเพราะในละครเราจะดูว่าหนึ่งตลกสองก็บ้าบอสามแบบด่าเกรี้ยวกราดเป็นชาวบ้าน
อ่าอ่า ครับ อืม
แต่เรื่องนี้ไม่เหมือนกับละครสักเรื่องหนึ่ง
อืม
ต้องดูค่ะ
ถือว่าเป็นการพลิก character ของแม่แอลเลยก็ได้เหมือนกัน
ก็น่าจะใช่ค่ะเพราะว่าพลิกแน่นอนค่ะ
นี่รอติดตามได้เลยนะครับอ่ะสุด
พลิกทั้งเจ็ดคนนะคะ
ครับ สุดท้ายนี้ให้น้องปีโป้นะครับ ฝากอะไรถึงแฟนๆที่กำลังอยากจะรอชมภาพยนตร์เรื่องผู้เช่าหน่อยละกันฮะ
ก็อย่างแรกเลยกันครับผมขอบคุณนะครับที่มาหากันวันนี้นะครับผมก็
อ้าวสวัสดีครับ ผมพี่ต้นหอมพี่มะตูมฮะ
เฮ้ย พี่แอร์
อ่ะอ่ะเชิญต่อดีกว่าครับคุณปีโป้
ครับผมก็ขอฝากหนังเรื่องแรกของโป้ด้วยนะครับของหลาย ๆ คนด้วยแล้วก็ของพี่อาร์ตด้วยนะครับผมแล้วก็ทางบริษัทด้วยครับผมก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าเอ่อหนังเรื่องนี้เนี่ยได้สะท้อนความจริงออกมาอยู่ เยอะมากๆแล้วก็มีทั้งตัวบทที่บอกว่าจะมีความหมายอะไรแบบแอบแฝงเอาไว้อยู่
อืม ครับ
ก็มีอีกเยอะเหมือนกัน อยากให้ทุกคนได้เห็นครับผม
นี่ อ่าต้องรอติดตามในโรงภาพยนตร์เท่านั้นนะครับแม่แอลครับ สักนิดหนึ่งนะครับให้กับแฟนๆที่รอชมภาพยนตร์เรื่องนี้อยู่ฮะ
ตอนนี้ก็ต้องขอกราบขอบคุณก่อนเลยเพราะตอนแรกยังไม่ได้พูดเลยนะคะ แขกผู้มีเกียรติที่สำคัญ แฟนคลับของทุกๆคน และทุกๆคนที่มาคอยรอดูหนังเรื่องนี้ต้องบอกเลยนะคะว่า ด่าไปเรื่อยๆ อย่าสรุปด่าทีเดียว <laughs> แล้วเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
เอาละครับปรบมือให้กับคุณปีโป้และแม่แอลด้วยนะครับผมขอบคุณมากเลยนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเชิญพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะฮะ.